เปาเที่ยวไหนสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาตินันทบุรีนะครับ วันนี้ผมขึ้นมาที่นี่ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที จริงๆตั้งใจจะไปเยี่ยมชมโรงกาแฟบ้านสบขุ่นนะครับ แต่พอดีวันอาทิตย์วันนี้เขาปิดคนดูแลก็ไม่อยู่ ผมก็เลยต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะหาวิวสวยๆถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำอีกหนึ่งข้อดีของการที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์ชมวิวสองข้างทางไปเรื่อยๆนั่นก็คือ มันมีความคล่องตัวในการจอดเพื่อที่จะลงมาถ่ายรูปกับสิ่งที่เราชอบเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งในคลิปนี้สิ่งที่ผมให้ความสนใจเป็นพิเศษนั่นก็คือเจ้าต้นสนสามใบหรือต้นสนเจียนี่เองครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นวิวสองข้างทางตรงถนนลอยฟ้าหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า ที่ผมก็ให้ความสนใจไม่แพ้กันปิดท้ายคลิปการเดินทางของเปาเที่ยวไหนในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ด้วยภาพมุมสูงในฤดูทำนาของเกษตรกร ขอบคุณที่รับชมคลิปตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ